เจอหลักการนับแนวคนนั่งรถแก้แบบนี้ โจทย์บอกว่ารถยนต์คันหนึ่ง มีที่นั่งข้างหน้าสองที่ และก็ข้างหลังหนึ่งที่ พี่เอาเท่านี้ก่อน หลักการแรกคือวาดรูปก่อน เออ ว่ารถยนต์ลักษณะยังไง อันนี้เป็นรถยนต์ของพี่นะ แล้วก็อันนี้เป็นล้อ อันนี้เป็นล้อ พี่ว่าเสียเวลาตรงว่าอันนี้เป็นล้อใช่ไหม แล้วก็มีข้างหน้านั่งได้สองที่ แล้วก็ข้างหลังหนึ่งที่ แสดงว่าเป็นรถยนต์แบบพิเศษเนาะ นั่งได้สามที่ แล้วก็พี่ก็กำหนดให้ตรงนี้เป็นพวงมาลัยแล้วกัน เพราะว่ามันจะต้องมีคนขับอยู่อันนึง ใช่ไหมอ่ะตำแหน่งนี้ดอกจันไว้เป็นพวงมาลัยสำหรับขับรถ และเขาก็บอกอีกว่ามีคนทั้งหมดหกคน อ่า มีคนทั้งหมดหกคน และก็บอกว่าสองในหกเนี่ย ขับรถได้สองในหกขับรถได้ เขาก็เลยถามว่าจะเอาคนเข้านั่งในรถได้กี่วิธี โจทย์แนวคนนั่งรถเนี่ยพี่จัดอยู่ในหมวดหมู่ของคนกับตำแหน่ง ซึ่งถ้าเป็นคนกับตำแหน่งอ่ะพี่จะให้ตำแหน่งมีสิทธิ์เลือก ก็คือเดี๋ยวเอาตำแหน่งมาใช้กฎการนับที่เอาขั้นตอนขั้นตอนมาคูณกัน ย้ำอีกหนึ่งรอบนะ แนวนี้พี่จัดอยู่ในหมวดหมู่ของคนกับตำแหน่ง พี่จะให้ตำแหน่งเป็นคนเลือก น้องก็ดูว่ามันมีกี่ตำแหน่ง สามตำแหน่ง น้องก็ขีดมาเลยสามขีด อันนี้เป็นตำแหน่งคนขับ อันนี้คนนั่ง แล้วก็อันนี้คนนั่ง เห็นไหม และทีนี้เวลาน้องใช้กฎการนับอ่ะ น้องจะต้องทำตำแหน่งที่สำคัญที่สุดก่อนก็คือตำแหน่งคนขับ เพราะว่าไม่ใช่ใครก็ได้ขับรถได้ มันขับได้แค่กี่คนนะ สองคน แสดงว่าตำแหน่งคนขับเลือกได้สองคน น้องก็ใส่เลขสอง แต่ทีนี้เวลาเอามาขับรถจริงๆอ่ะ มันจะเอาไปหนึ่งคน ตอนแรกมีหก เอาไปขับรถแล้วหนึ่งคน เหลือห้า แสดงว่าตำแหน่งคนนั่งถัดไปเนี่ย ก็ต้องเลือกได้ห้าคน ถูกไหม แต่นั่งจริงๆก็คือนั่งไปหนึ่งคน ไอจากห้าคนมันก็ต้องเหลือสี่ แสดงว่าตำแหน่งคนนั่งอันสุดท้ายก็เลือกได้สี่คน น้องก็ใส่เลขสี่ แล้วน้องก็เอาขั้นตอนขั้นตอนมาคูณกัน เพราะว่ามันคือหลักการของกฎการนับ น้องก็จะได้สองกับห้าเป็นสิบ สิบกับสี่ น้องจะตอบทั้งหมดสี่สิบวิธีนั่นเอง เลยได้ช้อยที่สองสำหรับน้องที่ไม่ชอบคณิตไม่เก่งคณิตพี่ขอแนะนำเป็นคอร์สม ห้าเทอมหนึ่งราคาพิเศษ สองพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าใครอยากได้โปรที่ดีและคุ้มที่สุด พี่ขอแนะนำเป็นคอร์สม ห้าเทอมหนึ่งและสองราคาพิเศษ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math underscore daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่ชัวร์ว่ามันจะช่วยให้เราผ่านคณิตและทำเกรดสี่ได้แน่นอน